เธอนี่ทำให้ซึเนทาโร่ลูกชายของฉันต้องทุกวัน ขอนะคะคุณแม่ช่วย
เก
หนักๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เฮ้ย
น้อย
ซึเนโอะซึเนโอะ เดี๋ยวเหอะนี่ต้องเรียกคุณโฮเนคาวะรู้ไหม
เมื่อกี้เนี่ยโนบิตะก็เพิ่งจะโทรมาหาฉันเหมือนกัน แต่ฉันก็บอกไปแล้วละว่าแค่เด็กทะเลาะ
ตอกสด
กันอย่าใส่ใจไปเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็แปลว่าเด็กที่ชื่อซีเนทาโร่เป็น
เก
ของซึเนโอะ
นั่นก็คือภรรยาของซึเนโอะอย่างนั้นเหรอ
ฮายฮันนี่จ๋าถ้ามากเกินไปความสวยจะหายหมดนะจ๊ะที่รัก
เอ้ยคุณคอยให้ท้ายนี่แหละ ลูกซึเนโอะทาโร่ถึงได้ถูกเขา
ตอกสด
ยายอ้อยไม่เอานะจ๊ะฮันนี่จ๋า
ต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณ
เองเหรอ
เฮ้ย
คืนนี้จะไป
ตอกสดๆ